กลับมาอยู่กันต่อกับวันบันเทิงกับออฟและเดียนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่า SMS เนี่ยนะเวลาคนส่งเข้ามาในรายการ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวันบันเทิงเที่ยงหรือว่าวันบันเทิงค่ำเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะส่งออกมาบอกว่าคิดถึงพี่บี้มาก ขอข่าวพี่บี้หน่อย
เยอะมาก
จัดให้เลยดีไหม
จนเราอดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะวันนี้เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่บี้เขากำลังเรียกว่าซ้อมอย่างหนักนะครับสำหรับละครเวที Waterfall the Musical เพราะว่าใกล้และใกล้จะต้องเปิดทำการแสดงแล้ว
ค่ะแล้วเมื่อวานนี้พี่บี้ก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะที่ซีแอตเทิลค่ะ
ครับ
พร้อมกับได้โชว์เสียงร้องสดๆกันไปเลยให้ต่างชาติเขาได้ฟังกันนะคะ
โอ
กับ้เพลง Once You Fall in Love นั่นเองในรายการเลยไปชมเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
One day your life's together, then like a blast of weather, a cold wind blows and tears your world all apart.
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการเปิดม่านการแสดงละครเวที Waterfall the Musical ที่กำลังจะเปิดทำการแสดงรอบแรกที่โรงละคร The Fifth Avenue Theater ณ ซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ โดยเมื่อช่วงสายของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์พร้อมกับนักแสดงระดับบรอดเวย์ลอร่ากริฟฟิธนางเอกของเรื่อง ก็ได้ควงคู่กันไปร่วมพูดคุยและโชว์เสียงร้องในรายการ New Day Northwest ที่ออกอากาศทางช่อง King 5
Once your heart has faced that blinding sun, you're someone you never knew. Your past becomes a blur, for only one thing's sure: you can't be who you were before. And once I fell in love, a man was born, a man I'll be forevermore. Feeling hurts you, how could I not know that? Found you, lost you, somehow life goes on. But once love's in you, in your every bone and sinew, that's when you know you are real. You're someone who can feel. I could not see it then, but now I can. I see what first loves are for. This boy who fell in love became a man, a man I'll be forevermore.
ซึ่งในการให้สัมภาษณ์กับพิธีกรรายการมาร์กาเร็ตราสันก็ได้พูดคุยถึงที่มาของละครเพลงเรื่องนี้ และการทำงานร่วมกันระหว่างทีมงานของไทยและอเมริกัน และยังได้พูดถึงความโด่งดังระดับซุปเปอร์สตาร์ของหนุ่มบี้ที่เมืองไทย โดยนักแสดงสาวลอร่าถึงกับเปรียบบี้ว่าเป็นจัสตินทิมเบอร์เลกเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ ด้านหนุ่มบี้ก็ได้เล่าถึงความรู้สึกของการแสดงต่อหน้าผู้ชมชาวอเมริกันว่าเขานั้นทั้งตื่นเต้นและประหม่าเพราะไม่รู้จะแสดงออกมาอย่างไรให้ผู้ชมต่างชาติต่างวัฒนธรรมนั้น มีอารมณ์ร่วมลึกคล้อยตามไปกับเขา ที่ก็ทำเอาพิธีกรและผู้ชมในห้องส่ง ต่างปรบมือให้กำลังใจ ด้วยความประทับใจในความน่ารักและถ่อมตัวของหนุ่มบี้ Waterfall The Musical จะเปิดทำการแสดงในวันที่ 1 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ณ โรงละคร The Fifth Avenue Theater เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา แฟนๆชาวไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้หนุ่มบี้กันเยอะๆด้วยนะคะ
สุดยอดภูมิใจจริง ๆ นะคะ พี่บี้ถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยเลยนะที่ก้าวไปสู่ระดับสากลแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น 1 ตุลาคมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าการแสดงที่ซีแอตเทิลเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยคนไทยก็จะมีโอกาสได้ร่วมลุ้นเลยนะว่า Waterfall เนี่ยจะได้ก้าวเข้าสู่บรอดเวย์อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห เอาใจช่วยมาก ๆ เลยนะครับตอนนี้พักชมข่าวในพระรา
ค่ะ